อะไร นั่งไหมนั่งไหมไม่นั่งนะ
ชอให้แกะง่ายๆหน่อยนะครับ
ง่ายๆเลยจ้า
เอามากินเลยสักปอนหนึ่งอ่ะได้ไหม เอามากินคาร้านนี่ <laughs> ออกมากินคาร้านรวดเอามาให้กินหน่อยดิ เอามาสักเม็ดหนึ่งอ่ะ เอามาพูหนึ่งอ่ะมาโอ้เอามาพ่อแกดิอ้าว โอเค เอากินเลยเจ้ากินโชว์ดิ โอ้โห
พี่ได้อย่างค่ะเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ
อู้ อ่ะ ว่าเป็นยัง เอาถือไว้
แช่ตู้เย็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็กินนี่แหละมา
ตู้เย็นอร่อยพี่กินไอศครีม
โอเคเอามา1 2 3ยกสิคะ